ผลิตตวานมิตังสมิตาภทันตาอวิกิตาคิตาผลิตตังขันตุสคกี kami จัลุเปกิลิศกาลาตเตจันตลิกีวิมานีทิเปลเทจากามิตาลุวันะทห้นีเกหวาตุมิเกเตะบุมาเจยันตุเทวาชาลาทลาวิสมี ยาขะขันทพนาคะจิตทนตสันติกียังมุนิวะละวัจนะนั้นสะทวมีสุนันโตธรรมสวนาคาลูไอยมภะทันตาธรรมสวนาคาลูไอยมภะทันตาธรรมสวนาคาลูไอยมภะทันตาน a m o t a ส s a b h a k a w a t ข้าชามีธรรมสัลนาคชามีสังทางสลนาข้าชามีทุติยมปิพูทังสลนาคชามีทุติยาปีธรรมสลนาข้าชามีทุติยามปิสังฆังสลนาข้าชามีตติยามี เดชายัสสีติโหตุสัพพันตลายจาวินาสมินุธรรมโมทโจโยวิยตาสสะตุนาเสิโลกัสวิสุทิมาคังนิยานิโกธรรมมาตลาสัทธาดีสาตาวะโหสัน Sucinnohamang warang silasa namamo apa talang upasan antara hakanteshati saya siimu susap antara ya Jawina sam

สันโตสยังสันตินิโยชะโกจะสวะคาตธหรมมังวิธิตังตารติสังขังวารันตังศิลสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลกิติตันเตชะสาเธิยสิทธิโหตุสะพันตะลายาจวินาสเม अथवे सञ्च थवाथ सञ्च सहासके पञ्च शतसहसनि नमामि शिवसहन्ते समन्त सन्तः धरेण नमामिहं नम कलानुभावेन हन्त वा सभे तो शम्भोके पञ्च पञ्चसञ्च चतुर्विंशति सहस्रके ह शशतसहसानि नमामि शिवस अहं तेषां हञ्च संहजेन नमामिहम् शम्भोधेनवोत्तर सते अथ च सहसे विंशति शत सहसां नमामि शिल अहं तेषां थं मञ्जसं हञ्जालेन नमामि สัสวะคตาสิวะเตนินโมห์มัสสะสัิวิสุทธสสิละทีติโนนโมหหมาตยลาทัสรัตตยัสสัสุกังนะโมโอมกาติตัสสะสัสวะทุตยัสปินะโมกาล ปภาเวนะวิกาจชนตุปปาถวานโมกาลานุภาเวนะสุวะทิหุตุสัพพทานนโมกาลสติเชนนะวิเทมมิหมิเตชวาเกษตวนาจะพาลานังปันิตานันจะเสวนาบูชาจะบู ชนิยานังเอตัมมังคลโมตัมังปฏิรูปะหิสวะโสจะภูเพจะกะตะปุญญาตาอาตะสัมมาปะิธิจะเอตัมังคลโมตมังพาหุสัจันจะสิปัญจะวินโยจสุสิคิโตสุภาสิตาจยาวาจะเอตัมังคลโมตมัง Maga pitu upa thana ko tatara sasam kau ana kuraja kamanta etamangkaramu tamangsa naja tamacariya cajata kau naja

sata samana nan jata sanang kali nata masa kaca hitam angkar mutama tapo japa majari ya jai jala ta sanang nipana sa cikiri ya jai ตังยาสนากรมปติอโศกังวิราชังคีมังอตังมังคารมตามังคีติสานิกาตวานาสภาวะธรรมปราชิตาสภาทโสทิงคะชนติตันติมังคารมตตามันติ yang kin ciwi tang wasaki suwa yang ratanang panitang nano samang ati tata kate na pipu te ratanang panitang kite na sate wirakang amatang panitang yakat चखसकयमुने समाहितो न तेन कं मेन समाधिं पीठं मे लखनं प्रणीतं एतेन सजेन सुवाचि या ोतशेथो <laughs> Asuva tasasawaka ite sutirna ni mahapalani tam bisa angkela tanang panita ite nasaje nasuati musu Jesu payuta manasathanhi nani มาสานางคตปติปตาอมาตังวิไคหราธามุธานิพุติงบัวจานา

ङ्गेतेन सचेन सुवाचिः तुयानेन भूतानि समाहतानि भौमानि वा वा ตารีเคตตาคตังเทวมนุสปูชิตังพุทธังนามาสัมมาสุวะทิหุนตุยานีทะโูตานิสัมมาคตานิปุมมานิวายานิวานตรีเคตตาคตังเทวมนุสปูชิตังธรรมังนามาสัมมาสุวะทิหุนตุยานีทะพุทธานิสัมมา Ani Pumma Nivaya Niva Antari Kheta Thakatang Kewa Manu Sapu Chitam Sangkham Namasa Masuwati Muto Kalaniya Mata Kusale Nayantang Santang Patang Abisami Chasa ujo jasujo jauit Jo ja sambut dimanisan Tu sako jasupaloca apa jecocassalang lautut disanpin dari Rio Ja Pako ja apa นาจะขุทังสมาจะเลจินจิเยนวินยูปะเลอุปวะตเอโยสุขิโนวเคมิโนวาตุสาภพิสัตตาภวันตุสุขิตาตายีจิวณนโพุตตาจินวะทาราลาเนา วสิคาวายีมหันตาวามาจิมาลสกะอนุคตูลาทิฐาวาเยจาธิฐายีจตุเลวสันติอวิทูเลกูตาวาสัมภเวสีวาสาภิสัตาภวันตุสุขิตาตานปโปลังนิุเนาติมัเยธกาจิน ยินจียพยาโลสนาปฏิคสัญญาานนายมัญญาสทุขมิเฉยยมาตายธานิยมปุตตังอายุสาเอกปุตตมานุลาเขวังปิสัต सापुते सुमनसं भावये अपरिमानं मेताञ्जसा फलोक समीहनसं भावये अपरिमानम् ธั้งประตูจติริยังจะสัมปัทังอวิลังอสัพตังติทั้งจะลังนิสินโนวัสยาโนวายาวตาสวิขตมีโทอิตังสติงอธิเตยปังมะมีตงวิหารังอิตามะหุทิฏฐินจะอนุปาคัมมะสีละวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนย ทั้งในชาตุขัตติยมปุนเิสิติวิโลปคีหิมีมีตังมีตังหิลาปฏิหิมีชาปยาปุตเตหิมีมีตังมีตังกัรหาโคตมะเกหิจอาปาทะเกหิมีมีตังมีตังทิปาทะเกหิมีจตุปฏิหิมีมีตังมีตังผ้า ผูปเฝ่ยมีมามังอปาถ้โกหิงสิมามังหิงสิทิปาถโกมามังจตุปโทโตหิงสิมามังหิงสิพหะปัทโตสัเพสัตาสัเพปานาสัเพภูตาจักเกวลาสาเพหัานิปัสสันตุมากินจิปปะปะมาธมรมะปะมาโน gucken to apa malun mo apaman sangko pamanawaliani silin sappaninyiwi jika satpati undna na salah bumosika kata Mil kakatami palitapati kaman to botani sohan kakawa to nah moatan sangku मा शम्भुथान उतेजय कुमा एकलाशाहनि स्वर्णो पथवी पभा सोतं दं नमासा निहनि स्वर्णं ตย <t> i าจคุตตาวิหะเมมูลิวัชสังเยพัมมะนาเวทคุสะปะทัมณีตีมนะโมเตจมังปะรยันตุนมาตุภูทานังนมาตุโพธิยานโมวิมุตทานังนโมวิมุตติยัยมังโสปริตังกตวาโมโลจรติเอสนะอปปิ अपि तया पुमाये कला चा हलि सवर्णो पथवी प्रभा सोतां तां नमा सा निहलिवर्णं पधवी प्रभा शान्तया चोता विहालि मूला Dipa mana vita bhutsa patameti namo jjammala yantu nama tuhputa nang nama tuhputiya namo vimutta nang namo vimuttiya imangso palita katawa mulo wasamaka

Saja palamawasa ya saja kiri ya maka sanghang santipaka apatnasanti pata awajana mata kita jenika cawes tawita patika masahasati อุทะกังปะต a วายะทาสิกิสัจจินนะมีสัมมุนาทิเอสาเมสาจ ภะสีนะมะตุจะกุมันตัสสะสีมะโตสิกิสะปินะมะสัพพะปูตานุกัมปิโนเวสะโภสะนะมะทุนนะหันตะกัสสะตปะสีโนนะมะทุกขะกุสันนะสัพพะมาลเสนาปะมาทิโนโกนาขะมะนะสะ का सपासन माथु विपमुता शा फलि अङ्किलशासन माथु शाक य पोता शशिलीमतो य इमां खं शेशे ये चापि ने पूषा लोके यथा पूषां विपाचि सु अपि सुना महान्ता वितसा लथा อิตังเทวมนุษยนางยังนามัสสติผตะตั้งวิชจารณสัมปันนางมหันตังวิตาสาระทางวิชจารณสัมปันนางผู้ทางวันทางโูตมันติ <c oughs> Nah timi seranang anjang putu nih seranang walang iki nasa jawasina hututi caya mangkalang nah timi salanang anjang kamu nih salanang walang iki nasa jawasina

ใชมยงอมขังยังกินจิราตนาณโลกีวีชติวิวิธังปุตุราตนังโพธสมังนาติตาสมัสโสทีพวันตุเตยังกินจิราตนาณโลกีวีชติวิวิธังปุตุระตานังธรรมะสมังนาติตาสมัสโสทีพวันตุเตยังกินจิราตนาณโลกีวี

yeah uh -huh. ปัสมานังธรรมติเชนัสโธตินานาสันตุปตทวาสพิพยาวุปสัมมินตุสีสกตะวาสังขตะนังโลสะทังอุตมังวะรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสังคตเชนัสโธตินานาสันตุปตทวาสพิโลกาบุปสัมมินตุติ โคจังโคสติสังขาโตธรรมานังวิจโยตถาวิริยปีติปัสสติโคจังคาจตถาปะลีสัมมะทุเปกะโคจังคาสตเตสัพพะทาสินามุนินาสัมมาตาทัตตาพาวิตา ตาสังวาตาติอปินญาญาณีภานายจัพโธิยาเอติน。

กทาธรรมราชาปิ พิลันยนาพิปีนิโตจุนทาทเลนสันยีวพนาปิตวานะสาทะลังสามโมทิตวจะอาภาธาตมหาวุธาสีธานาโสอิเตนะสัเจวะเชนะโสทิเตหุตุสาพะทาปินาเตจะอาภาธาตินันนังปิมหิสินังมาคะหัส Kili sawa pata Nupati tamatang Yete nasa Jawa jena Sokite mutu Sabata Yandoni mitang Awamang kalan Jayo jamana Posakuna ขหุตุสุปินังอขกันตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนิมิตังอวมังค์รัญจายโยจามนาโพสกุณาสสะทุปาปะคขหุตุสุปินังอขกันตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนิมิตังอวมังค์รัญจายโยจามนาโพสกุณาสสะ

สัพพิทิวานุมโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาานังทันตุสัทยายสีลังลักันตุสัพ,พทาภาวนาพิรตตาหุนตุคาชันตุเทวตาภตาสัพพุทธาภะระปตาปาจิกานันจะยังหรังอรหันตานัง เทนารังพันธามิสภพโสวซฮาการุนิโกนาโทนิตายสาปปานินาง พุลิตวาปาลมีสัพพาปาโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะหุตติเตชยมังคลังชยันิยามุริสกยานันนั สิวัฏโนเอวันตวังวิชายโหหิชายาสุชายมังคะเลอาบาลัสิตตพัลังเกสีเสปวะทวิปุคะเลอาปิสเกเสะภพุทธานังกัปปะตปะมทติสุนัง ตังสุมังคะลังสุปภาตังสุหมติตังสุขาลวสุโมโหโตจะสุยิังพังมะจาริสุปทาคินังกายกรรมังวาจากรรมังปทาคินังปทาคินังมโนกกรรมังปนิเทตปทาคินาปทาคินานิการวานาลาขันตาทิปทาคินี ตุมคาลังลาคันตุสสะพาทีวะตาสะพุทธานุภาเวนะ โสจีพาวันตุเตพาวตุสาภะมังคะลังลาขันตุสาภิวัตตาสาปะทังมานุภาเวนะสะทังโสธีพาวันตุเตพาวตุสาภะมังกะลังลาขันตุสาภิวัตตาสะปะสังฆานุ